สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิวอะไรอะน้องฟิว
นึกไม่ออกเหมือนกัน
อ้าวแล้วรีวิวอะไรดี น้องฟิวนึก
นึกได้แล้ว นี่เลย
คือวิทยาศาสตร์ชินจังนะคะ
ก็จะมีแก้วสองแบบแต่มีเซอร์ไพรส์หนึ่งแบบ
นี่เลย ใช่เหรอ
นี่ไง
พี่ว่าไม่ใช่ละ <laughs> นี่นะคะ เขาก็จะมีให้มาเป็นลายนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นของที่อยู่ในห่อค่ะ
แล้วก็มีวิธีทำนะคะ
แต่ว่าเราต้องเตรียมน้ำเปล่ามาเองด้วยนะคะ
จากร้านฟิล์มฟิวช็อปค่ะ
เป็นเพจของฟิล์มกับฟิวนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะมา
แกะ
แกะนะคะ
ตัด
ตัดก่อนเลย เดี๋ยวมาดูของข้างในกันเลยค่ะ
เขามีรอยตัดให้อยู่นะคะ ตอนนี้พี่ฟิล์มช็อป
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> นี่มันเพื่อนเห็นข้างในใช่ไหม
โอ้เขามีหนังยางมาให้ด้วยน้องฟิว
โอ
เห็นไหม้ได้เป็นลายตามด้านหน้าเลยนะคะ
แกะออกมาแล้วนะคะก็จะมี
ขวดวิทยาศาสตร์ค่ะ มีซองนะคะ สองซองเป็นซองสีม่วงกับสีแดงแล้วก็หลอดค่ะ น้องฟิวเตรียมน้ำมาทำกันเลยดีกว่า
น้ำเปล่า พี่ฟิล์มจะทำยังไงดีล่ะทำไม่เป็น
ก็ต้องดูวิธีทำหลังซองนั่นเอง นี่นะคะ วิธีการทำค่ะน้องฟิวตกใจเนี่ย
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มฉลาดสุดยอดเลยอ่ะ
เปล่าเขามีอยู่แล้ว
อ้าว
นี่นะคะ วิธีการทำค่ะ เราต้องเตรียมน้ำมาเองนะคะ ที่เหลือก็ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็ใส่น้ำเข้าไปในขวดวิทยาศาสตร์ค่ะ ให้ถึงขีดตรงที่เขามีให้นะคะ
ใส่ให้ถึงขีดนะคะ ตอนนี้นะคะก็ใส่น้ำตามที่ต้องการแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ ก็จะใส่ผงสีม่วงลงไปนะคะ
แล้วพี่ขอเทนะ
เทเลยน้องฟิว
ระวังหกนะคะ เพราะว่าที่แคบ
เทแรงๆเลยน้องฟิว พี่อยากดูสี พอใส่ผงลงไปนะคะ น้ำก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงเลยค่ะ โอ้เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
พอเทออกมาแล้วนะคะ น้ำก็จะเป็นกลิ่นองุ่นค่ะ
เทผงสีม่วงลงไปแล้วนะคะ ก็กลายเป็นสีม่วงกลิ่นองุ่นค่ะ ฟิล์มนะคะ ให้น้องฟิวคนอยู่
อุ้ยผง ผงยังไม่เข้าเลย
พอหรือยัง เดี๋ยวฟิล์มขอตัดรอนะคะ น้องฟิวดมดีๆกลิ่นซ่าๆเย็นๆ
โค้ก
อ่าพอแล้ว เอาคนอะไรน้องฟิว เดี๋ยวมาใส่ซองสีแดงเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ น้องฟิวกับพี่ฟิล์มก็ใส่ผงสีม่วงไปแล้ว แล้วก็จะใส่ผงสีแดง
ออกมาเป็น
สีชมพู
กลายเป็นสีชมพูซะงั้น ตอนนี้นะคะก็กลายเป็นสีออกชมพูแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มฟูค่ะ น้องฟิวลองคนสีเพราะว่าด้านล่างยังเป็นผงๆอยู่เลย เริ่มฟูแล้ว น้องฟิวต้องเช็คไหมกระจายหมดเลยอะ <laughs> เมื่อกี้นะคะใส่ผงสีม่วงก็กลายเป็นสีม่วงนะคะ แต่พอใส่สีแดงก็ออกเป็นชมพูอ่อนแล้วก็กลายเป็นสีแดงแล้วค่ะ
ลองจับตรงนี้ก็มันเย็นๆนะ
ก็พี่ใส่น้ำเย็นไง <laughs> เหมือนว่าตอนนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิวกำลังทำการทดลองวิทยาศาสตร์อยู่เลยค่ะ
ว้าวผสมสี
ผสมทั้งสองอย่างแล้วก็ออกมาเป็นสีแดงแล้วก็ฟูด้วยนะคะ น้องฟิวพี่ว่าชิมได้แล้วล่ะ ตอนแรกนะคะ ก็ใส่ซองสีม่วงก็กลายเป็นสีม่วงนะคะ พอใส่สีแดงก็กลายเป็นสีแดงค่ะ เหมือนว่าฟิล์มกับฟิวนะคะทำการทดลองอยู่เลยค่ะ
โอ้
สีสวยมากเลยนะคะเป็นสีแดง
แดงเจ๊ด
กลิ่นก็เป็นกลิ่นองุ่นซ่าๆนะคะ น้องฟิวพี่อยากชิมแล้ว
ชิมกัน
อ้าวชิมกัน น้องฟิวชิมก่อน
เหมือนองุ่นแล้วก็ซ่าๆแต่ไม่เปรี้ยวนะ
ไหนพี่ขอชิมหน่อย
อร่อย หวานหวาน
อืม สั่นเลยนะคะ ถือว่าอร่อยค่ะ รสชาติเป็นไงน้องฟิว
เปรี้ยวๆซ่าๆหวานๆนะคะ
ฟิล์มว่าก็อร่อยนะคะ น้องฟิวชิมต่อ อุ๊ยอุ๊ย เธอต้องมีท่าด้วยน้องฟิว
แปลว่าสมองตื่นไงเราเออ
ตื่นเลยนะคะ พี่ว่ามันเป็นเพราะความเปรี้ยวหรือเปล่าเลยตื่น
น่าจะเป็นผงสีแดงแน่เลย
น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าตอนดมกลิ่นผงสีแดงดูซ่าๆนะคะ
ซาซาเปรี้ยวๆ
ก็ถือว่าอร่อยค่ะ
เอาอีก
เอาอีก
น้องฟิวป้อนน้องฟิวป้อนน้องฟิวป้อน
น้องฟิวป้อน อืม
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นได้ล่ะ
พี่ไม่รู้แต่พี่ว่าอร่อยนะ
เปรี้ยวมาก
ขวดทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เปรี้ยวหวานซ่าแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ
ทำง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย